สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้องติดตามนะครับพี่น้องครับนี่อยู่โดมนะครับอยู่สถานที่ถมไม่นะครับ นี่ ผู้รับเหมากำลัง ถมทีถมทางเมื่อวานเอามาแม็ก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 โครมาขุดสา มาขุดสากำลังสิแล้วขุดสาแล้วก็จะตีโอบรอบแล้วก็ถมใส่กันนะครับต้นไม้ว่าออกได้พี่น้องนี่ ต้นไม้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เคยบอกว่าจะเอาออกได้ยังรีบออกครับพี่น้องจงไว้หมด ไว้แต่อยู่ห่มอยู่เงานะครับ นี่ นี่รถดำ อ๋อรถดำฝนตั้งที่มันออกได้อยู่ติดติงได้อยู่ตินี่ ติงได้ปะ ฮะ
ได้อยู่ครับเดี๋ยวนี้
ติงได้อยู่เนาะ เอาสวัสดีทีมงานรถดำทุกคนนะครับผู้รับเหมาบ้านป้าปอนะพี่น้อง บ้านใกล้กันกับบ้านพ่อยี่ลี่ล่ะรู้จักกันดีครับนี่เอาเจ้าสิไปเจ้ามาเนี่ย
เอาเดี๋ยวนี้ไป
อ๋อเพิ่มไปไว้เจ้าคอยถามเจ้ากันเสียไปยังคือพ่อใส่ เสื้อน่ะ
โอ้ยนุ่งเมื่อคืนนี่มันเปียกครับ
เอานุ่งนอนตากฝนพอดี
เอาย่างไปนี่เนี่ยย่าง
ดีใจครับพนันทีฮะ
ดีใจครับอยู่
ป้าดีใจครับได้ใส่เสียสาวหน่อยนอนตากฝน ฮะ
เอาขวบแล้วขอบกัน
เออ ขอบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ขอบเป็นชิปดิ
อืมเดี๋ยว
เคยถ่ายรูปซื่อๆเหมือนว่าแต่มื้อนี้สิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ว่านี่เสีย เจ้าเอาไปซักเงินไว้ตากฝน
เอาไปซัก
มื้อแลงสินุ่งติ
มาเลี้ยงกินนุ่งเบิ้งสาวน้อย
เบิ่งสาวน้อยงานหยังคะเจ้า
ครับ งานไรสด
งานไลฟ์สดไปรู้จักกันเนาะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่เจ็ด
บัตรร้อยร้อยยี่สิบเก้าไหมดิ
น่าเห็นบ่ฮู้จักฮอดราคาบัตรเจ้าเจ้าสิซื้อบัตรนำเพิ่นบ่นี่
ห่วยซื้อเลยเนาะ
ซื้อเด้อซื้อ
เมื่อคืนนี่
นั่นซื้อออนไลน์
อืม
ซื้อออนไลน์แต่ว่านั่งเบิ่งสด
แมน
เออเจ้าจงสนับสนุนดิ
แมน
มีส่วนร่วมให้บ่นี่เงินที่ถมดินอยู่นี่เห็นบ่นี่ก็เงินมาจากพี่จากน้องจาก เอฟ ซี ทั้งนั้นนี่ที่ซอยสนับสนุนนี่เนี่ยกษัตริย์หมู่เจ้าก็บ่ได้เงินเพราะว่าเขาลักเงินบ่ไปสองล้านพอบ่ได้คืน
แมน
จ่อยจัดเลยเนี่ยมาเฮ็ดไร่สดแล้วมาออกไปลงกรุงเทพไปหาเงินเนาะหันเห็นบ่เนี่ยมึงข่อยสิลงไปหาเงินอีกแล้ววันที่สามสิบเดือนห้าง อืม
ที่สิบเอ็ด วันที่สามเอ็ดหนึ่งสองสาม
สามเอ็ดหนึ่งสองสามสี่มื้อไปหาเงินอีกเกินจักสิได้จำไดจักสิมันบ่มัน ก็คือไปคือตัวน้ำบ่น่ะ
ได้ยี่ดอก
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่สุวิน พี่สุวินเนาะครับเราบ่ให้ออกซื้อ
อืม
โอ้ยลืมเราว่าจะออกซื้อเด้อ
โอเคเราว่าบอกสื่อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สุวินครับ
ข่อยก็ลืม เออ ข่อยก็ลืมตลอดเลย
ไฟรี่เราว่าบ่ให้ออกสื่อ
<laughs> เพราะว่าเราโอนเงินให้เล็กน้อยในวงแทบทุกคน
อืม
โอนให้ใส่เล็กบ่ให้หลายเด้อ
อืม
ให้คนละเล็กละน้อยพอได้ใส่พอได้รีกับพ่อได้หอยติดตามทุกงวดมางวดนี้ได้ห้าร้อยจะได้สองร้อยก็ได้สามร้อย
อ๋อใครอยู่
เออ เอาก็ซื้อเสียเจ้าสองร้อย
<laughs>
เราโอนมาให้ห้าร้อยต่อไปเป็นจังไดชีวิตรถดำเจ้า
โอ้ลำบากอยู่ครับ
เอาไปจังได
ลำบากนอนกลางดินกินกลางงานนี่แล้ว
เอาซะพอเสียเปียกกันเนาะ
ว่านอน ในใส่เสียสาวน้อยซึ่งเปียกลงขึ้น
นี่บอกตะลิตวนนะครับพี่ใส่รถจอคันไหน
นี่ห้างๆนี่
ฮะ
นี่ขั้นห้างนี่ละ
เอามันไปได้อยุติ
ว้าย
ฮะ
ทั้งคนกับเทารถกับเทาด้วยเลยนี่
มายืนอยู่นี่ดูเจ้า มันไปได้อยุติรถ
ไปได้อยู่ครับ มันแห้งอยู่
อันอันใดไฟตาอันใดไฟขางอันใดไฟเลี้ยวบอกคอยดูเอาเอาบอก
อันนี้อันนี้ไฟเลี้ยวอันนี้ไฟตาโอ้ย
อันว่าโอ้ยัง
โอ้ยมันห่างหรอกมันหลุดออก
อันเพียกเบ็ดนี่เจ้ามามัดเพื่อหยังนี่
มันสิหลุดออก
ฮะ
มันสิหลุดออก
โอ้ย ป้าพี่น้องนี่คือเบิ่งชีวิตบาทนี่น้ำมันจังแพงๆหากินจังลำบากบาทนี่สิมาปรับปรุงกันยากเลยเด้
ยากแล้ว
จอบจะสิเติมน้ำมัน
โอ้ยมันบรรทุกหนักแล้วก็ล้มตัวนี้
หนึ่งการเปลี่ยนการเปลี่ยนน้ำมันก็คือตอนมันลม
แม่น
ติดลมตลอด
ว่านดึงกันมืดมือนะว่าน
มึงกันมืดมืออันนี้ก็จักสิออกได้บ่ออกได้นั่น
ขนาดออกขนาดติงท่านใด
นั่น ตีมาท่านไหนอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าฝนตกใส่ เออเพิ่มยังก่อว่างได้ก่อ ฮะบอกหัวหน้าหัวหน้าได้ยินเสียงหน่อยๆว่าเพิ่มค่าน้ำมันให้เด้อพะนะ เจ้าหัวหน้าเติมน้ำมันตัวนี้ก็สิพ่อตายไปกรุงเทพแต่ละเที่ยว ไปกรุงเทพแต่ละรอบแตะก่อนนี่เติมน้ำมัน สามพัน เดี๋ยวนี้
น้ำมันก็แพงดิ
เดี๋ยวนี้เติม สี่พันบ่ฮอดบ้าน หมดกลางห้าง คือเบิ่งเติมน้ำมันไปกทมไปกลับนี่ครั้งละห้าหมื่นไปกลับแสนหนึ่งเติมน้ำมันนี่พี่น้องเออล่ำหมดมือยังได้แสนหนึ่ง <laughs> เป็นยังไง
ลำบากกันหมดแล้ว
ต่างคนต่างอาชีพต่างลำบากนำกันไปสู่อาชีพ เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวคือกำลังใจเห็นบ่
ซอยเลี้ยกันแล้วเอฟซีสาวน้อยหลายก็รอย่ไหมอย่าทิมกันตัวเนาะ
อืม แม น เอาบอกให้เจ้าซื้อบัตรใส่บัตรจวนนะ
เอาอย่าลืมนะครับมื้อแรกนี่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
อืม
ลงเทพนี้ครับว่าร้อยแปดสิบแปดนี่เท่าไหร่น่ะ
ใส่ลงเทพ
เออสี่หมื่น
ส่วนมากคือร้อยหกสิบบาท
เต้
กรุงกรุงเทพเด้เนี่ย แต่ว่าบัตรนี้เจ้าซื้อวางในข้อยก็เรื่องนั้นทำสามเจ้า
แสงครับแสงตาแสง
ตาแสง
ครับ
บ้านป้าปอ
ครับ
รถดำที่อัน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 ไม่ไม่เขามูนี่เห็นบ่
ครับเก่าก็มู่คนกับเทาเนาะรถกับเทาเนาะ
โอ้ยครับพี่น้องเลยบ่
แต่ว่าใจสู้เด้
ใจสูนบ่
ว่ามาสาวน้อยกับสู้แล้วนะครับทีมงานเพิ่น
อืมเอ้ยทีมงานคือผู้รับเหมาผู้เก่ารอบก่อนแล้วก็มาถมตอนครั้งแรกเลยเห็นบ่
แมนแมน
ตั้งแต่พอสงกรานต์อยู่พุ่น
แมน
อืม
ตะเกียบไฟสงกรานต์ผู้แจกบินเนาะ
ฝันดีบ่ฝันบ่
ผมบ่ฝันไปได้แล้ว
มื้อนี้วันที่อะไร
ที่มื้อนี้ที่ยี่สิบหก
ว้ายงานวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสิบยี่สิบหกอยู่
โอ้มื้อนี้ที่เปลี่ยนไว้ลูก <laughs> โอ้มันเบื่อเตี๋ยวมันมามันมาโดนนี่
อีกแล้วเจ้านี่มัน <coughs> ฮะ เจ้ากินกาแฟไป
บ่ครับ
บ่ติเจ้าบ่กินมันบ่คือบ่มี
บ่มี
โอ้กินอยู่แต่บ่มี
กินอยู่แต่บ่มี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝาก
เออขอบคุณครับ
อืม นี่ขอสิบอกให้นี่ต้นไม้ต้นนี่
อืม
นี่ใกล้มือไปเอาเลยเด้อเนี่ยเด้อผู้ใดเอาเป็นนี่ ถือเลขมาสองงวดแล้ว
มหานัทท่านแล้ว
มหานัทอ่ะส่วนมหานัทไปเอาแต่มหานัทมีอารมณ์โมโหเมียมันตีคู่มือ
น้องรูป
น้องรูปตบหูมันเดี๋ยวนี้มัน อาจารย์นัดเป็นหูหูเอื้อเอิ้นกับบ่ปากย่างกับบ่ติง
หูแดง
เอิ้นนัดนัดจังซี่มันมันเสยไหม เลยถามว่าทำคนเดินคือบ่ปากมันบ่ได้ยินแม่พ่อว่านะ
น้อง น้องรูปเมียนแล้ว
สรุปว่าถือฝ่ามือเขาฝ่ามือผู้ชายเด้อครับบ่แม่นผู้หญิงเด้อครับ อืม
แต่เรากับผู้ห้ามอยู่น้องรูปก็ได้
งามก็สร้างดากดำคือหยังนี่บ่เอาดอก
คนไม่อันนั้น
ไหน
ที่เหลียวว่ามันใช่ ไม่ยิ่งในวงกับหลายอยู่
มีหลายอยู่แต่ว่ามหานัดก็โอ้ยสูงยาวเข้าดีอยู่แต่ว่าปันท้ายดำว่ะ
<laughs>
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามนี่ครับตาแสงนี่ครับพี่น้องขอบคุณเป็นพี่สุวินที่โอนเงินมาซื้อเสื้อให้เราเบิ่งปุ๊บแล้วโทรปั๊บได้ไหม
อืม
เพิ่นยังได้ซื้อเสื้อให้รถดำวันนั้นด้วยว่าซั่นเออ ถ้าเจ้า บอกง่ายถ้าอยากสนับสนุนทีมงานมีเจ้าคน
ห่วย
เอาเดี๋ยวถามก่อน เอาบาทนี่สิวกเพิ่นหามีคนใจดี
แปดบ่ แปด
แปดบ่เอาจังซี่พี่ถ้าพี่น้องมีคนใจดีเนาะ
อ่า
ผู้ใดใจดีอยาก สนับสนุนเสื้อ ซื้อน้ำบอสโจนั่นล่ะก็ได้เงินให้บอสโจแล้วก็สนับสนุนเสื้อมาให้ทีมงานรถดำเนี่ยทีมงานรถดำอยู่ที่ทำงานอยู่นี่อีกดวนนี่พี่น้องนี่
ไว้ไว้เป็นอนุสรณ์
ฮะได้อยู่ดวนอยู่นี่นี่บ่อีกบ่เป็นอยู่ธรรมดานี่อยู่หลายมืออยู่นี่นี่
นี่เป็นอาทิตย์พู้นแล้ว
เพื่อว่าให้ทีมงานได้นุ่งว่าเออมาเฮ็ดงานอยู่สาวหน่อยมี เอฟ ซี แฟนคลับน้ำบัตรน้ำเมืองเขามีแฟนคลับซื้อเสื้อให้นุ่งจังเนี่ยเป็นตัวอย่างเนี่ย ได้ก้อนหมูเลยเจ้าคือดวงดีเถอะวะ ตาแสงตาแสงอืมเออนั่นละ
ขอบคุณเพิ่นเอฟซีแท้เอฟซีขนาดแท้เนาะ
อันนี้แหละก็เรียกว่าพี่น้อง
มื้อนั้นก็ เอฟ ซี ขนาดแท้กัน
ใจ
ลูกทีมมื้อนี้แหล้ว
นี่ลูกน้องลูกที่เนี่ยมัดเบิ่งสู่คลิปนี่พะนะเบิ่งสู่คลิปนี่พี่น้องมื้อแรงสิได้เบิ่งอยู่นำกันพี่น้อง
แม่นหมด
ผู้ใด เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดแบบที่ว่าบ่เกินความสามารถเขาเจ้าดอกเขาเจ้าเบิ่งเงิน เขาเจ้าเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็ติ้งมาดอกเบิ่งเด้อผมสิไล่ให้ฟังเสื้อสิบตัวเงิน สองพัน
อืม
เนี่ย เงิน สองพัน บาทโอนไปให้บอสโจเลยก็ได้ซื้อทางตรง
ครับ
และให้เพิ่นยี่ลี่เอามาแจกก็ได้
ครับ
โอนไปเลยบอสโจซื้อเสื้อให้ทีมรถดำแน่ว่าท่าน เออนั่นล่ะโอนไปให้ บัญชีบอสโจเลยครับพี่น้องบ่ต้องโอนผ่านบัญชีครับโอนซื้อโดยตรงเลยบ้านหลังนั้นครับนั่นบ้านหลังใหญ่ซื้อไปเลยนั่น เอาเครื่องละเครื่องโอ้ยแต่ว่าบ่ต้องคนละเครื่องสีดำหมดแล้วล่ะข้อยเบิ่งแล้วบ่ต้องนุ่งสีขาวดอกเพราะว่านุ่งสีขาวหมู่เจ้าก็สิมาหมุนห้องรถดำดำคือเขา
แม่นดำแล้ว
อืมมันเป็นเสื้อเออ
แต่นุ่งแต่นุ่งขึ้นก็ดำเลยได้ไปซัก
อีหยังดำ
เสีย
สีอาสีไหน
เสียสีดำเกียกดิ
โอ้ยเว้าไปทั่วเจอเลย
ย่างกินลุยกินตนไปนี่ละดีดใส่
ไปไงเสียงเอ้ยเอาในเตียไฟเลี้ยวเจ้า
ดีด เออ
โอ้ยบังคับพี่น้องนี่ไฟเลี้ยว ย่ำสมมติว่าสมมติว่าสิเลี้ยวตนมันบ่ ตนแล้วมาปีบไปปีบปีบปีบมาเนี่ย
แม่นแม่น
โอ้ยต้นละมาแต่เจ้าไหม เฮ็ดไปตัวทีบตัวเดียวเนาะนี่ด้วยความที่ว่าถ้าเอามาปรับปรุงก็ย่านเงินบ่พอเติมน้ำมัน
เออ
โอ้ครับหากินอาชีพลำบาก
ยุคนี้เนาะยุคนี้เนาะ
ครับสุดยอดครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องนี่ทีมงานรถดำ แก่จนรถห่างว่าท่านมีเงินอยู่ พ่อได้กินได้ยาพ่อได้เลี้ยงชีพพ่อเลี้ยงครอบครัว
เอาชีวิตรอดไปนี่ซะกัน
แต่ว่าแต่ก่อนกับพ่อจนผมขึ้นจากซื้อเนี่ย
อืม
ผมเคยอยากซื้อแต่ก่อนแต่ก่อนรับเหมาอยู่อบตไหมแต่สมัยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซื้อซื้อซื้อกับไอ้หัวเจ้าบ้านนายกไล่
โอ้ย
ซื้อแมคโครน้ำกันซื้อรถดำน้ำกัน
นายกไล่อามาตย์
นั่นแหละค่อยว่าคันสิเป็นแบบนี้ว่าขับก็ขับว่าเป็นรถโคบรรทุกน้องทิ่มไว้กลางทุ่งไหม
อืม
แมคโครก็บ่เอาขึ้นรถให้ คันขึ้นคือตกค่อยขับบ่เป็นเนาะโอ้บ่เอาดอกขับบ่เป็น
อ่า
แนวต้องคนเป็นแมคโครนี่ต้องเป็นเด้
อืม
เจ้าของรถนี่ต้องเป็น ขับรถบ่เป็นข่อยก็ว่าบ่เอาน้ำดอกรถดำเหมือนกันแต่ก่อนนี่ก็บูมอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงพี่น้อง
มันแพงบ่ไหวแล้วคนคนเห็ดมันหลาย
อืม คนนี่ก็หลายอยู่ก็จริงแต่ว่าสำคัญก็คือน้ำมันแพง
อืมคนกับคนมันหลายมันญาติงานกันเด้
งานก็พ่อมีพ่อเฮ็ดพ่อทำอยู่ดอกแต่ว่าอืม
ผู้นี้เอาสองร้อยบักรุ่นเอาร้อยแปดสิบบักรุ่นเอาร้อย
อืมโอ้ยข่อยอยากให้หลายกว่านี้อยากให้แย่งกันให้แจ้รถละห้าสิบบาทนี่ไหมข่อยจะไปถมหน้าข่อยวะ
แต่ซ้ำนี้ก็ตายแล้ว
เนาะ รถละหาคือเบิ่งน้ำมันลิตรละสามสิบสี่สิบบาทเนาะ
แมน
เอ้ยตอนนี้ตวนเกษตรกรก็ลิตวนคนทำมาหากิน เอาพี่น้องขอบคุณ พี่น้องที่ติดตามทางช่องพญาลีลำเพลิน Official อย่าลืม ผู้ใดใจดีผู้ใดอยากสนับสนุนเสื้อทีมงานรถดำเฮา ทักไปหาบอสโจเลยครับพี่น้องเงิน สองพัน พี่น้องจิบๆนะครับซื้อเลยสิบตัว สองพัน บาท รถเพราะว่าปกติ ปกติมันขายสองร้อยกว่าบาทที่ส่งอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
ส่งอยู่เดี๋ยวนี้สองร้อยกว่าบาทไปเลยแต่ซื้ออยู่นี่ โอนของเงินสดแล้วก็บ่ต้องมีค่าส่งไหม ข่อยเอามาแจกเลยได้แค่ตัวละสองร้อยบาท
บอกใน เอฟ ซี ไปแต่ว่ามีรถดำคือว่ามีปัญญาซื้อเสียนุ่งสิเนาะ
บ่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 แม่นอ่ะบ่ได้วางซั่นเพิ่นบ่ว่าดอก
รถดำมีแต่ลูกน้องขับซื้อๆอยู่นี่
<coughs> มีแต่ลูกน้องบ่มีรถดำเจ้าของดอกคันรถดำเจ้าของเพิ่นสิมาปล่อยหยังเป็นสิ เอาไว้เลี้ยวของสิเจ้าขึ้นเบิ่งแล้วนี่เอา แต่แม่นรถข่อยข่อยก็ว่ามาเอาไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเด้นี่โอ้ยไฟเสียงเจ้าก็บ่เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เจ้าแก่เพิ่นบ่ว่าเจ้าติ
โอ้
นั่นไฟหม้อแบตอันนึงมาไว้ทางนั้น
ตัวแก่เพิ่นนอนอยู่พุ่นตัวแก่เพิ่นนอนอยู่เฮียนพุ่น
ใส่
อันนั้นก็ไฟตาไฟหัวแบบ
<coughs> ไฟหม้อแบตเอามาหยัง
ไปแต่ไปแต่ควัก
ไปตะควักโอ้ยพี่น้องระวัง รถไฟเสียงไหมพวกหม้อแบตกับพวก แอล อี ดี ย่ำเลี้ยวตัวลงมาบีบแมบแมบโอ้ย ลำบากครับบัดนี้ข่อยก็บ่ขับเด้อ ขอบคุณพี่น้อง รับการรับชมขอบคุณทุกการติดตามคลิปนี้ฝากไปชมในจกรคลิปหน้าพบกันใหม่สวีดัสสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง